นับจากวันที่เอเคเซียและเด็กหนุ่มแยกทางกับเหล่าไตรบิเกตก็ผ่านมาแล้วหลายวันเพื่อไปยังมหาทะเลทรายกอกอนดาทั้งสองคนใช้เวลาทั้งวันไปกับการเดินทางพอตกกลางคืนก็เป็นเวลาพักผ่อน ในระยะแรกของการเดินทางทั้งสองคน ก็เอาแต่เก็บตัว เพราะต่างฝ่ายมีเรื่องให้คิดมากมาย แต่สักพักทั้งสองก็ได้เปิดใจคุยกัน เอเคเซีย เล่าเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับความทรงจำในวัยเด็กของเธอส่วนเด็กหนุ่มผู้ร่วงหล่นก็ได้เล่าเศษเสี้ยวความทรงจำที่เหลืออยู่ของเขาให้กับเด็กสาวได้ฟังเช่นกันถึงแม้จะเป็นการสนทนาเพียงเล็กน้อย แต่ก็เพียงพอให้ทั้งสองคน รู้สึกสบายใจกันมากขึ้น และก่อนที่จะหลับไป เด็กสาวก็ได้ถามชื่อของเด็กหนุ่มแต่จนถึงตอนนี้ เขาก็ยังจำชื่อของตัวเองไม่ได้ เอเคเซีย จึงตั้งชื่อใหม่ให้กับเด็กหนุ่ม อัลบาสที่มาจากสีขาวเหมือนกับสีผมของเขา กอกอนดา ที่นี่ คือดินแดนแห่งความแห้งแล้งที่เต็มไปด้วยความรกร้างเมื่อดูจากทัศนียภาพโดยรอบแล้วก็ดูเหมือนจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่เลยมีเพียงแค่ไม่กี่อย่างที่พบได้คือเศษโลหะและกระดูกอันเป็นหลักฐานที่น่าสลดใจของผู้ที่ต้องการย่างกรายเข้าไป อย่างไรก็ตามเอเคเซียและอัลบาสก็ต้องเดินทางกันต่อเพื่อตามหาเหล่าพันธมิตรของไตรบิเกต ระหว่างการค้นหาทั้งคู่ก็รู้สึกเหมือนมีใครแอบมอง ทันใดนั้นความสงสัยก็กระจ่างในทันทีเมื่อมีเรือจรวดขนาดมหึมาผุดออกมาจากใต้ทะเลทรายเปิดฉากโจมตีด้วยขีปนาวุธพร้อมกับระเบิดหนักมาที่ทั้งสองอัลบาสที่เห็นเช่นนั้นก็ได้ทำการรวมพลังบางส่วนที่มีของเขาเข้ากับนกจักรกลเมอร์คูเรียกลายร่างเป็นสปริน The Iron Dash Dragon ด้วยความรวดเร็วของสปรินจึงสามารถช่วยทั้งสองคนหลบจากการโจมตีครั้งนี้ไปได้ถึงกระนั้นอีกฝ่ายก็ยังไม่หยุดโจมตีขีปนาวุธยังคงถูกยิงออกมาอย่างต่อเนื่องท่ามกลางความวุ่นวายก็ได้มีบางอย่างดึงความสนใจของทั้งสองออกไปสิ่งนั้นคือโพที่กำลังเปิดออกด้วยจังหวะที่ทำให้เสียสมาธินี้ทั้งสองคน ก็ได้พลาดท่าให้กับอีกฝ่าย เอเคเซียและอัลบาตถูกจับตัวโดยเหล่าสปริงแกน พวกเขาคือวิญญาณเขม่าที่ติดอยู่กับเครื่องจักรและโลหะมีค่าพบได้ทั่วไปในทะเลทรายแห่งนี้มีนิสัยชอบทาสีตัวเองให้สวยสดและรักในการยิงต่อสู้เป็นพิเศษ ร็อกกี้ เปดอร์ บรันกา ซากัส เพราะผู้คนจากข้างนอกมักจะนำข่าวร้ายมาตลอดเหล่าสปริงแกนจึงระแวงว่าทั้งสองจะเป็นภัยกับพวกเขา โชคดีที่คิดกลับมาเจอทั้งสองคน และจำเมอร์คูเรียได้เพราะคิดคือช่างกลที่คอยดูแลอุปกรณ์ส่วนใหญ่ของเหล่าไตรบิเกตจึงได้ช่วยบอกให้เหล่าสปริงแกนได้เข้าใจว่าทั้งสองคือพันธมิตร แต่เพื่อให้ได้รับความเชื่อใจจากเหล่าสปริงแกนทั้งหมด อัลบาสและเอเคเซียจึงต้องได้รับการทดสอบโดยที่ทั้งคู่ต้องตามหาซากโบราณสถานให้เจอและเก็บของมีค่ากลับมา จากนั้นทั้งสองคน ก็ผ่านการทดสอบได้โดยง่าย จึงได้เป็นสมาชิกของสปริงแกนอย่างเป็นทางการ และทุกคนก็ร่วมฉลองกันยกใหญ่เพื่อเป็นการต้อนรับหลังจากที่ต้อนรับสมาชิกใหม่กันเรียบร้อยคิดก็พาอัลบาสและเอเคเซียไปดูสิ่งประดิษฐ์ต่างๆของเธอทั้งสองก็ตั้งใจดูด้วยความตื่นเต้นพร้อมกับแววตาที่เป็นประกาย จนเวลาผ่านไปสักพักทั้งสามคน ก็เหมือนจะสนิทกันเร็วกว่าที่คิด ศาสนจักรด็อกมาติกาในที่สุดฉากสถานก็จัดเตรียมสำเร็จแล้ว เหล่าผู้แสดงเอ๋ยจงเตรียมพร้อม วันแห่งการกำเนิดใหม่มาถึงแล้ว